ก็เช้านี้ครับที่แก่งกระจานอีกครั้งนะครับผม วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบห้าใช่ไหม ยี่สิบห้า เดือน มกรานะครับ ยังหนาวอยู่ อันนี้ก็มาตกปลานะครับสองวันหนึ่งคืนครับ หมาย บ้านลุงแกะครับ บ้านผู้เข็มทลิปแรกของปีครับ ไม่รู้ว่าจะหมานหรือเปล่า รอ ฝากติดตามชมด้วยนะครับขอบคุณครับ
ตอนนี้ก็มาถึงหมายที่เรียบร้อยแล้วครับเพื่อน บรรยากาศตอนเช้าครับ มากเลย ข้างหลังเลย
ตอนนี้ก็มาเตรียมอุปกรณ์ก่อนครับเพื่อนๆ นี่เราจะเล่นเป็นตะกร้อวิ่งนะครับ สองตะขอ เบ็ดเบอร์ ศูนย์จุดห้า ครับ ครับ โอเคก็มาผสมเหยื่อครับ ใช้วันนี้ก็มีลำ ปัง ก็ อันนี้เขาเรียกอะไรวะ คุกกี้ ก็หัวตาลนะครับ อ่าดูใกล้มา ลำเรา ลำ ใหม่ๆสดๆครับ อร่อยหรือเปล่าตำใส่ลงไป เยอะนิดนึง หอมๆเลย ก็ ปัง ครับผม ลงไป ปังไม่ได้ปัด ไว้ก่อน ปรุงทีหลัง ปัง โรยบีให้มันแตกครับ ปังไม่ ความเหนียว และแตกตัวได้ดี อ่าก็มีคุกกี้ คุกกี้ปั่น ใส่ลงไป เพิ่มความหอม ครับหอมมาก อืม น่ารับประทาน โอเค คลุกเคล้าครับคลุกเคล้าให้เข้ากัน โอเค ตอนนี้ก็เป็นเวลาแปดโมงแล้วครับ ลงเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยครับ ตอนนี้ลงไปสี่คันก่อน ลมแรงมากเลยครับตอนนี้ รอลุ้นกันครับ นี่น่าจะได้ลุ้นตอนเย็นๆนั่นแหละสายขาวสายขาว กลางวันก็ เผื่อมีปลานิลมากินมั่ง มาก็โอ้นะครับ ตากล้องเรา เรากองบริการอยู่นี่ สบายสบายครับ พักผ่อน นี่ครับ
นี่
ตากล้องเรา นี่เมนูครับเนื้อแดดเดียว
หวานมาก
อืม กระเบียงเราครับอืม
<laughs> ไม่อดตาย
ได้ปลาไม่เป็นไร
เอา ค่ะ
ครับ วิธีนักตกปลาครับอืมกระเบียง เนื้อแดดเดียวครับ สวยๆเลย ไม่อดตายแล้วเราวันนี้ เลยครับเราเราจะตอนเย็นอาหารเย็นเรา เป็นทรงอะไรกินเนื้อแหละ ไม่เป็นไรครับชิวๆกันไป ไม่ซีเรียสมัน
ปลาอะไรอ่ะ อะ ปลาหมอเหรอ เดี๋ยวมาดู
นึกว่าน้องนินซะ
อืม เดี๋ยว เออเปล่า โอ้ เหรอ ที่ตักอยู่ไหน เอ้ยวันนี้นะ <laughs>
เรียบร้อยครับ กินจนได้ อ่า เรียบร้อยครับเต็ม กินครับผม สมเด็จ เนี่ยกินกับข้าวแล้วเมียได้กินปลาแล้ว ข้างๆโดนนะครับ ปลาอะไรเอ่ย ติดต่อซะแล้ว ตอนนี้ก็บ่ายสองแล้วครับเพื่อนๆ บรรยากาศก็ อ๋อครับได้มาแล้วสองตัววันนี้ สบาย บรรยากาศดีมาก นอนอย่างเดียว นอนรอครับนู่นเบ็ดอยู่นู่นคนอยู่นี่
ปลาอะไรอ่ะ อันนี้เหรอ ว้าย <laughs> ปลานิลอีกแล้ว <laughs> ติดเฉย <laughs> เอ้ยตัวใหญ่อ่ะตัวนี้ตัวใหญ่ เอ้ยหลุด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  <laughs> เออถ่ายรูป
วันที่สองแล้วครับ ดีด้วย มาดู หมานตอนเย็นกินตอนไหนไม่รู้อ้วนปึ๊กเลย นี่ก็หมดไปอีกวันแล้วครับ ตอนนี้ก็จะหกโมงแล้วพระอาทิตย์จะตกแล้วสวยมากเลยครับ พระอาทิตย์ตก แก่งกระจาน เมนูอาหารเย็นของเราครับอืม หมึกย่างครับ กองอำนวยการเรา ผู้ประสบภัย เชฟ ของ บรรยากาศดีมากครับ อันนี้ก็ไม่ได้ตกละ รอตกตีตอนเย็นครับสายขาว เหมือนกันว่า ขึ้นชื่อมากเลยแห่งอาจารย์นี่ เราดูผลงานตอนเย็นครับ งานวันนี้ครับผมเพื่อนๆนี่ ปลานิลสอง เผาสองตัว ก็จะเอามาเผาครับผมเมนูวันนี้นะ ปลาเผาครับผม ปลานิลสองตัว ได้ เผาตัวเดียว บรรยากาศยามเย็นครับ ชิวๆกันไป บรรยากาศดีมาก นี่ครับกับแม่บ้านของเรานี่ กับเมนูแสนอร่อย หมึกย่างกับนี่ครับปลาเผา ที่เราตกเองกับมือ ชิวๆกันไปครับ เราดูตอนเย็นว่าจะมีผลงานให้พี่ๆเพื่อนๆน้าๆได้ดูกันไหม โอเคครับ อะไร เสร็จแล้วครับอาหารเย็นของเรานะครับกินข้าวด้วยกันเพื่อนๆ เพื่อนพี่ๆนะครับนี่อูปลานิลนี่ สดๆจากสวน ปลาหมึกยาว นะครับกินข้าวครับโอเคครับ
เอา
เขื่อนแก่งกระจาน
อืม
รักเหยื่อปะวะ ไม่เอาปลา
ปลาอะไร
รุดไปเลย
ฮะ
รุด
เออ
เกี่ยวหญ้า
โอ้
มาอีกแล้วจ้า ตะเพียนมาอีกแล้วตัวงาม อุ้ย
แสง
อุ้ย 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 ตัวงามเลยจ้าตะเพียน
ติด เออลากมาแล้ว
อ่าอ่า นี่เลยตัวนี้ ตัวนี้ตัวงาม เอ้ยตะเพียนจ้า กินนิ่มๆเลย สวยงาม โอเค แต้มจ้า เล็กใหญ่นับหนึ่งจ้า กินเขาขนาดวัน
สิไปเฮ็ดหยัง ดีนะถุงตีนบ่เสีย
นี่มันยังไม่ตาย
บ่ทันได้ตาย เอาไว้ก่อน ยกมาเบิ่ง อืม
ก็ เช้าวันที่สองแล้วครับ อากาศก็เหมือนเดิมเย็น สบายครับ ก็ไม่รู้ว่าจะได้เพิ่มอีกหรือเปล่า รอ ติดตามกันต่อไปครับ
ทุด หลุดเหรอ
บรรยากาศเช้านี้ นั่งรอครับนั่งชิวๆกันไปครับดื่มด่ำบรรยากาศ หวังว่าจะเป็นวันที่ดีครับ ก่อนกลับ
เขาจะมุดน้ำลงไปเอาปลาแล้วครับ ว้าว ได้เต้านินอีกแล้ว อู้ <laughs>
นี่แล้วจ้า เจ็บมือ โดนสองเยี่ยมเลยไม่มีหลุด แต้มนะครับ ตัวไม่ใหญ่ประมาณ สี่ขีด สวยงาม ตอนสายๆครับ มาช้าแต่มานะวันที่สอง ลืมใส่หมดไปเลย หายไปไหนหมด ปลาน้อยไม่ตายสักตัว ครับกินข้าวกันก่อนครับ ข้าวเช้ากับข้าวเที่ยงครับ รวบใส่กันไปเลยนี่ไข่เจียวครับ ร้อนกับส้มตำ นี่ปลาหมึกย่างน้ำจิ้มซีฟู้ดตั้งแต่เมื่อคืน มีเชฟเชฟ เชฟกระทะแตก เหนียวร้อนๆครับ ตอนนี้ก็ ประมาณสิบโมงแล้ว ชิวๆกันไปครับ เย็นๆค่อยกลับ โอ้ย เจ้าตัวเล็กทำให้เหนื่อย เอาไงล่ะทีนี้
ก็ยัดเลย
ฮะ เราจะทำให้แทงเลย ไอ้แต้มโอ้โหเหนื่อยนึกว่าปลานิล เจ็บเป็ด ตอนนี้ก็ จะบ่ายโมงแล้วครับ แต้ม
ไปไหม
นี่ครับ